สวัสดีครับคุณผู้ชม ในการเปิดโลกพระคัมภีร์ครั้งนี้หลังจากที่เราใช้เวลา2 อาทิตย์ที่ผ่านมาพูดถึงพระวิหาร หรือพระนิเวศของพระเจ้า อันนั้นเป็นอาคาร และเป็นที่ ประดิษฐานของหีบพระบัญญัติ และเป็นที่ประดิษฐานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แต่มีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับพระวิหาร เหมือนกับวัดที่จำเป็นต้องมีพระสงฆ์ ต้องมีบุคลากร ที่เราเรียกว่าศาสนบริกร ซึ่งทำหน้าที่ดูแลพระวิหารเอาใจใส่ ทำหน้าที่สวดภาวนาสำหรับพระคัมภีร์ พันธสัญญาเดิมนั้น พระวิหารของชาวอิสราเอลในพันธสัญญาเดิมในพระคัมภีร์ บุคคลสำคัญที่สุด ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเอาใจใส่ดูแล ก็คือพระมหาสมณะ พระมหาสมณะนี้มีความจำเป็น และเป็นเครื่องหมายดังคนกลาง ระหว่างความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือพระเจ้า และมนุษย์ทุกคนที่นับถือ พระเป็นเจ้า พระมหาสมณะเป็นดังคนกลางสำหรับชนชาติอิสราเอลในการติดต่อสื่อสารภาวนาขอโทษ และในความสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้า พระมหาสมณะนั้นถ้าเราจะดูในรูปที่อยู่บนจอเวลานี้ จะเห็นว่าการแต่งกายของมหาสมณะต้องเป็นอะไรที่พิเศษจริงๆการแต่งกายของพระมหาสมณะเขาอยู่ท่ามกลางตระกูลสงฆ์ที่เรียกว่าเลวี คนที่เป็นมหาสมณะนั้นจะมีเครื่องแต่งกายชิ้นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงในวันนี้ก็คือแผ่นที่อยู่บนหน้าอก แผ่นที่อยู่บนหน้าอกนี้ เนื่องจากว่าชนชาติอิสราเอล มีเผ่าทั้งหมด12เผ่า ซึ่งเป็นลูกหลานของยาโคบอับราฮัมอิซาก ยาโคบอับราฮัมเป็นบิดาคนแรกสำหรับพวกเขา อิซาก และยาโคบ และจากยาโคบนี้ชื่อของยาโคบถูกเปลี่ยนเป็นอิสราเอล ยาโคบมีบุตรทั้งหมด12คน ซึ่งถือว่าเป็นต้นตระกูลของชนชาติอิสราเอล12เผ่า เมื่อพวกเขาอยู่ในประเทศอียิปต์และเขาอพยพออกมาจากอียิปต์ เขาขยายเป็น12เผ่าและกลายเป็นชนชาติที่มีดัง12เผ่านี้เป็นเครื่องหมาย12ครอบครัวและกลายเป็นเผ่าที่ใหญ่ขึ้น บนเสื้อของพระมหาสมณะ จะมี เครื่องหมายนี้อยู่ ซึ่งประกอบด้วยอัญมณีทั้งหมด12เม็ด แทน12เผ่าของชนชาติอิสราเอล ถ้าเราสามารถจะซูมเข้ามาและเห็นภาษาฮีบรูสลักอยู่บนอัญมณีแต่ละเม็ด แต่ละชนิด ภาษาฮีบรูนั้นคือชื่อของเผ่าทั้ง12เผ่า อัญมณี1เม็ดจะแทน1เผ่า แน่นอนที่สุดถ้าเราดู ที่อัญมณีเม็ดแรกนี้จะมีชื่อของรูเบน ซึ่งเป็นชื่อของลูกชายคนโต ของยาโคบหรือ อิสราเอล และค่อยๆเรียงไปทางด้านนี้จะมีชื่อรูเบนซิเมโอนเลวี ชื่อเหล่านี้คุ้นเคยกับเราเพราะ เป็นชื่อของ12เผ่าของอิสราเอล ความหมายของอัญมณี12เม็ดนี้คืออะไร เป็นอัญมณีที่มีความหมายมากแน่นอนที่สุดล้ำค่าประดับอยู่บนหน้าอกของมหาสมณะ เหมือนกับทุกครั้งที่มหาสมณะ ใส่เครื่องทรงนี้เข้าไปเฝ้าพระเจ้า เหมือนกับได้นำชีวิตของประชาชนทั้งหมด12เผ่านี้เข้าไปหาพระเป็นเจ้า เป็นเครื่อง สรรเสริญพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้า และชื่อแต่ละเผ่านี้มีความหมายอย่างมากสำหรับชนชาติอิสราเอล ภาพที่เราเห็นเวลานี้คือภาพของมหาสมณะ อยู่ต่อหน้าหีบพระบัญญัติ หีบพระบัญญัตินี้มีความหมายซึ่งเราจะพูดในครั้งต่อๆไป หมายถึงการประทับอยู่ของพระเจ้าและมหาสมณะเข้าไปถ้าสังเกตรูปนี้เป็นรูปจินตนาการที่วาดจากความเชื่อ เป็นเครื่องหมายของคำสอน จะเห็นว่าเมื่อมหาสมณะยืนภาวนานั้น อัญมณีที่อยู่บนหน้าอกของสมณะจะเปล่งแสง เป็นวิธีพูดวิธีสอน ของชาวยิว เพื่อจะบอกว่า แต่ละปี มหาสมณะเข้าไปปรากฏตัวต่อพระเจ้า แสงสะท้อนที่ออกมาจากอัญมณีที่สุกใส หมายถึงชีวิตที่แสนดี ของ ชาวชนเผ่านั้น ถ้าปีใดประชาชนไปดูแล้ว อัญมณีในเผ่าของตนที่แทนเผ่าตนดูเหมือนจะไม่ค่อยสุขใส เป็นเครื่องหมายว่า ปีที่ผ่านมานั้นดูเหมือน คนของเผ่านั้นอาจจะยังไม่เป็นคนดีเท่าที่ควร อาจจะห่างไกลจากพระเป็นเจ้าหรืออาจจะทำบาปผิดต่อพระเป็นเจ้า ดังนั้นวิธีการสื่อแบบนี้ของมหาสมณะความเชื่อแบบนี้จริงๆแล้ว ความหมายที่อยู่เบื้องหลังคืออะไร ความหมายก็คือ ประชาชาติทั้งหมด เป็นดังเครื่องบูชาถวายเกียรติแด่พระเจ้า และมหาสมณะซึ่งเป็นคนกลางระหว่างเขากับพระเจ้า ใส่เครื่อง ประดับหน้าอกนี้ เป็นเหมือนกับเขาแบกชนชาตินี้ไว้ถวายแด่พระเจ้า นั่นคืองานของมหาสมณะ และการเปล่งแสงหรือไม่เปล่งแสงมันขึ้นอยู่กับการเต้นของหัวใจของมหาสมณะเพราะ ถ้าปีใดมหาสมณะเป็นห่วงเป็นใยชนเผ่าใดเผ่าหนึ่งเพราะพวกเขาอาจจะนอกลู่นอกทางและไม่เป็นคนดี ความห่วงใยนั้นดูเหมือนจะกระทบกับอัญมณี ที่อยู่บนแผ่นหน้าอก ความหมายที่มีคุณค่าก็คือ ถ้าจะใช้เป็นภาษาอังกฤษต้องบอกว่า มหาสมณะนั้นมีหน้าที่ concern ห่วงใยใส่ใจกับประชากรของพระเจ้า ดังนั้นบทบาทของมหาสมณะหรือพระสงฆ์ ในความหมายของชาวยิว พระสงฆ์ในความหมายของพระศาสนจักรคาทอลิกหรือที่เราเรียกว่าบาทหลวง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่เป็นพระสังฆราชหรือบิชอป ความหมายคือการเป็นคนกลางระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ความหมายคือการเป็นผู้เอาใจใส่ดูแลประชากรของพระเจ้าด้วยความห่วงใย มี concern หรือความห่วงใยอย่างละเอียดอ่อนความเป็นกังวล และดูแลด้วยความรัก ดังนั้น ความเป็นมหาสมณะจากพันธสัญญาเดิมในพระคัมภีร์ มาสู่ความเป็นมหาสมณะในองค์พระเยซู และมาสู่ความเป็นบรรดาความหมายของบรรดาพระสังฆราชพระสงฆ์พระสันตะปาปา ในพระศาสนจักรคาทอลิก คือผู้ที่เป็นดังผู้เลี้ยงแกะที่ดีหรือนายชุมพบาลที่ดี เอาใจใส่ดูแล ห่วงใยและเป็นผู้ที่เป็นคนกลางระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า เราจะเห็นว่าการเป็นมหาสมณะนั้นคือการเป็นคนกลางระหว่างมนุษย์กับพระ